ตริง สแกน50โอเคครับสวัสดีครับพวกผมลักษณะนี้เกม Alba ฮะ Alba อะไรวะ Alba อะไรไม่รู้อะ part ที่5แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดคุยกับตาหน่อย I have is animal way เป็นยังไงล่ะ ในการสำรวจสัตว์ Check that is all is Alba เป็นไงบ้าง Hope is major is using of beat option more option ทั้งหมด option แปลว่าบ่อยมาก ไปไหนหรอ มีภารกิจอะไรครับ เก็บขยะหรอ You can again Joining is get is your mind but rate of the mayor of Island with product ไปที่โรงแรม โอเค ขอดูภารกิจหน่อย ทำ กินข้าวให้อร่อยนะครับ โอ้ยเก็บขยะก่อน โอ้ยเสียงดังไปเดี๋ยวรถ เขียนนึงยังไงวะ ขยะอยู่ไหน ขยะขยะขยะ โอเคน่าจะเป็นรอบๆนี้ มาเก็บขยะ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  เฮ้ยตัวอะไรปะ ถ่ายแล้ว ไม่มีก็ อันนี้เกียรหาแล้วนะ จะไปภารกิจหลักแล้วนะ ถ้าไม่มีนะ เดี๋ยวเราขอดูก่อน วูดชาว โอเค ถ้าไม่มีก็จะไปภารกิจหลักละ หาไม่เห็น อ๋อ นี่ไง 5 ป๊อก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  จุ๊บเป็นไงล่ะ โอเค 5/5เดี๋ยว อุ้ย โรบิน รีแพร์ 13/4 โอเค ถ้าเจอก็เดี๋ยวซ่อมให้ แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่ทำละ กินเวลา ถ้าใครรับไม่ทันก็อีพิกฮะ <laughs> รับไม่ทันก็ ซื้อเอา พิราบ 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 อ๋อ ตรงปี ไปไหนเอ่ย หาสองคนนั้นหรือเปล่า คีนทาว เป็นเพลงอินเดียวะ อันนี้ถ่ายแล้ว เดี๋ยวเก็บขยะแป๊บหนึ่ง อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อ๋ออีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ แถวๆนี้สิ คนนี้หรือเปล่า ใช่ไหมภารกิจหลัก ไม่ใช่วะ อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไงเจอละ คิดอะไรไม่ออกมาหาคนนี้ไปก่อน อมอง โอเค มาอมดพบกัน3คนแล้ว Let's check up do you Aiba which can that be not is Aiba have is a new ได้ข่าวใหม่แล้ว Reporter unit is scan รอบๆ Take pair is Melina Take your god โอเค โชคดี อ่ะไปไหนวะ ว่าคอนเสิร์ต เดี๋ยวภารกิจไหม ไอ้เหี้ยอ่ะไม่เคลียร์วะ เฮลิเบิร์ตเฮเบิร์ตชาว มันสูงไม่ได้ปะ จะจัดงานหรอ โอเค น่าจะเป็นนี่แหละสองคนนี้แล้วมั้ง โอเค เอวาพี is affected Travel looking forward back Morgana is tomorrow โอเค ทีวี มาจากทีวี เราสำนักงานทีวี after one แล้วก็หลังจากหนึ่ง แล้วก็ episode is morning pera อยู่ไหนวะ มันอยู่แถวนี้อ่ะ แต่มันไม่รู้แถวไหน พยักหน้า โอเคอ๋อไปเที่ยวเกาะ เอาเมื่อกี้ปู่เหรอ นึกว่าใครวะโอเค ไปดูโลมา ไม่ยากเลยดูโลมาเนี่ยก็ต้องมาทางนี้สิครับ นี่ไงแล้วก็โดดปึ้ง เป็นไงโอ้โหโคตรเหนือมนุษย์อะบอกเลย โอเคถ่ายเลยไม่เจอ โอเคพี่โลมาสแกน เรียบร้อย โอเค ข่าวใหม่ทบเจอโลมาปากขวดแถวนี้ ไปไหนต่อ อีก10ภารกิจวะ มีให้เก็บขยะด้วย ตัวอะไร เป็ด เป็ดน้ำ อ๋อฮะ ภารกิจทำอะไรต่อ โอเคถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวขอเดินเล่นแถวนี้ก่อนนะน่าจะได้เก็บขยะรอบๆนี้ ถ้าถามว่าทำหมดโอเค ให้ช่วยอะไรวะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง 5/8นี่จำได้ว่าแถวนี้มันมีอยู่ อีก2อัน นี่ไงพอดี พอดีเป๊ะ สะอาดเหมือนใหม่ complete โอเคไป4/6ละ แอปแอปแอป แต่ว่า ไม่เป็นไรหรอก โอเคครับโอเคเสร็จแล้วใช่ไหม กลับพยักหน้า <laughs> อย่าชอบระบบป่ะโอเคดีมากเลยโอเคขึ้นเลยได้ แป๊บเดียวแล้วถ้าภารกิจง่ายก็ทำแป๊บเดียว โอเคแล้วว่าให้ไปไหนต่อนะ นอตเหนือ หาทางเหนือ โอ เคหมดประโยชน์แล้วหมดประโยชน์แล้วไปเอาอย่าง เอ เดินเลาะไปได้ไหมโอเคจะได้เดินเลาะไป โอ้ยขยะเยอะ ปริง พอดีเลยทำภารกิจนี้ โอเคเสร็จ complete ลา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 อีกอันนึงว่ะ ตัวอะไร โอ้ไม่ใช่ เฮ้ยอะไรอะ ลุกอ๋อโอเคเดี๋ยวทำไปเป็นภาพหน้าปกโอ้นั่นไงที่ว่าที่เราจะไป โอเคไปกันเถอะ เดินเลาะได้ไหม <laughs> ถ้าลงจากความสูงนี้มันก็เหนือมนุษย์ไป โอเคลงได้ไหม เฮ้ยข้างบนมีขยะไม่จำได้ เพราะเรายังไม่ได้ภารกิจเก็บขยะไง ไฟมาป่าหมด ไฟหมด ตดหายเอาไม่ใช่ โอเคนี่เก็บไปแล้ว รอบๆนี้รอบๆนี้เก็บไปแล้วขยะ โอเค โอเค เก็บขยะวะ เฮ้ย มาวะ ต้องช่วยแล้ว เอว่าดูสิขยะเต็มไปหมดเลย พวกเขาทิ้งซันจากสร้างก่อสร้างมาเต็มที่เลยอ่ะตอนนี้เราทนไม่ได้แล้วนะ โอเค เราทำไปเถอะนะเดี๋ยวสุดท้ายก็ดีขึ้นเองแหละ เราก็ต้องมาช่วยทำความสะอาดในชายหาดกันนะ เดี๋ยวไม่ช้าเดี๋ยวก็ มีการทำ summon is look is the is with help โอเค มาช่วยกัน โอเค จะสิบดูสิโอ้ ลัคกี้โชคดีเลยได้ช่วยแล้วนะ อันนี้คืออะไร ช่วยแล้ว repair เอบ้า look is born allow กฎหมายเหรอ บิ๊กต่อมันเป็นงานที่ใหญ่มาก Someone is that is อะไรวะ เกี่ยวกับไม่มีกระต่าย โอเค รีเพย์ เอ้า ไม่อ่านละไม่อ่านละเอาช็อป <laughs> โมโหมาก เป็นความโมโหเด้อ โอเค I feel less angry โคตรโกรธเลยอ่ะ โอเค มีไอเดียพอไหมไอ้วัน That's beat เราจะช่วงชายหาดเราขึ้นมา ขอบคุณทุกคนที่ร่วมมือร่วมใจกัน โอ้ มันเป็นอะไรอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น โอเค เราหาลูกมาเถอะ เป็นโมเมนต์ที่เยี่ยมยอด 3 4 community สังคมนี้ก็ได้ทำการช่วยชายหาดอะไรอีกครั้งหนึ่ง คือเอว่า signature is your hot escape แมวตัวนี้อีกแล้ว เจ้าแห่งผืนป่า แดกมัน แดกมัน ฮะ นี่ไงเจอแล้ว สบตา สบตากันครั้งนั้น โอ้ยัง ถอย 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 อ๋อ เป็นวิญญาณ วิญญาณแห่งผืนป่า อ๋อ มีอะไรเหรอ เอบ้า ทำอะไรเหรอ มีบางอย่าง โอเค ไม่ต้องห่วงนะ โอเค เดี๋ยวมันก็กลับมาละ My plan is time is tomorrow แต่ตอนนี้ let's get to โอเค เข้าไปในเมืองก่อน Cannot major fake your hand is signature โอเค เป็นเพลง มาดูภารกิจหน่อยนะ Complete healing ช่วยนก 50/50 complete ว่ะ โอเค ทำไงต่อ Take me joy โอเค ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านเลย จัดเต็ม เอ้ย ทุกคนมาทำไมแถวนี้ Take it tomorrow if not oh let's just is it your what now that is Eva that's not going back that it wait with you Eva เธอบอกเธอว่าเธอต้องการอะไร We have to get that lady head over city Eva พร้อมแล้ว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  Memory the people of Scandus โอเคได้พูดกันแล้วว่า said we don't buy you นั่น Rubin Hotel อ๋อ Rubin Hotel เราไม่ต้องการ อันนี้เอบ้าโชว์ให้เห็นหน่อยว่าอะไรบ้าง โอเค อันนี้เอาให้ดูแม่งไม่พูดเลยเลยเอบ้านี่เป็นใบเอ Page the policy your accessory อาจจะนะ แต่มันก็ไม่มีผลกระทบอะไรใช่เหรอ Not sure ฉันไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่ทำอะไรทั้งนั้น You have heaven โอ้ heaven ว่ะ Challenge ฉันก็ควบคุมสำนักพิมพ์ได้หมดแหละ That was it the of the Royal Beacon เจอโอ้เสียงดังวะ โรงแรมนั้นมันเป็นสร้างขึ้นมาเพื่อมีแผนนิ่งที่จะให้เปิดท่องเที่ยวเป็นบริษัทแถวนี้และทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ฉันบอกว่าในอนาคตนั้นมันมีอะไรใหม่ให้ทำมาคุณบายลาก่อน เดี๋ยวก่อนทำไมเขาไม่ฟังเหตุผลเราเลย Collect is Carrot Paper New ใช่ไหม Face is fit shooting เดี๋ยวฉันต้องทำอะไรสักอย่าง May joy May joy โอเค I did โอเค เป็นความคิดที่ดี He let is open light is better clean something is more better เอบ้า Grandma is right รู้ถูกแล้ว พวกเราต้องท้วงติดตามไป Check the major โอเค Follow is child is major เฮ้ยเฮ้ยตามไปตามไป อ๋อไปไหนวะ ตามเพื่อนอ๋อตามเพื่อนตามเพื่อน อ่ะตามไปแล้วตามไปแล้ว <laughs> รูปใหม่สักรอบ ไปเพื่อน นำทางเราไปเลยนะนี่ไงคุยกันแล้ว Is major โอเค โอเค getting that is out that is real your phone get zoom get up it that is a people โอเคผู้ใหญ่บ้านทำการทะเลาะ คนข้างทาง Ham take is just it check is Panda let's see what is the to next scan major is ไปดิไปดิตามไป รอบๆไปรอบๆ The major เนาะอ๋อ he watching snake เจองูเหรอ เอามาผัดเหรอ เอล he got is a working of tower is a ice cream shop ขอโทษครับขอโทษ ทำไมอ๋อ ไอศครีม only good people เป็นที่วางเลย Let keep เกตเราต้องรักษาระยะห่างไว้ในการติดตาม โอเคคุยกันหน่อย อ๋อเมเจอร์นั้น ผู้ใหญ่บ้านนั้น my best is custom ที่ต้องการ Discord is a should not is something small anyway went up the hot order โอเค บอกว่าอะไรนะ follow โอเคติดตามผู้ใหญ่บ้านไป ตามผู้ใหญ่บ้าน ถ่ายรูป โอ้โหคนใหญ่คนตาวัว โอเคผู้ใหญ่บ้านนั้น this look happy เหมือนไม่มีความสุขเลยนะ I hope ควร อยากฟังว่าเธอพูดอะไรเยอะมากคำโอเคเป็นเร็ว นี่ก่อนเธอเขาไปแล้ว กันหน่อย First meet โอ้เป็นครั้งแรกเลยที่ว่าผู้ใหญ่บ้านมือของฉันเนี่ย Is this is my job ก็เกี่ยวกับงานฉันแหละ ว่าช่วยแล้วมากมี that is มีอะไรเหมือนมีชีวิตมาเลย Anyway แต่ก็ไม่มีทางหรอก ว่าต้องการปิด off up แชมเปญโอเคตามไปตามไปตามไปเร็ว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  ต้องรักษาระยะการติดตะ สะกดรอยตาม นักสืบปะ รับบทเป็นนักสืบปะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โอเค เจรจาละ That is spoken is hotel is game โอเค รับสินบน ผิดอันนั้นร้ายแรง ทุจริตร้ายแรง Is it it cannot is can cat red ต้องเป็นรหัสแดงแล้ว Cater needs photo เราต้องใช้รูปนี้ ในการตัดสินใจ สแกนวะ โอเค สแกนละ โอเค สินบน เขารับสินบนจริงด้วย Let is one more และสุดท้าย โห เสียงมากเลยนะ นี่ไง สินบน มาแล้ว เฮ้ย What are you doing แกทำอะไร You are is is proof เพื่อพิสูจน์ยังไงล่ะ โอ้ ไอเด็กนี่ใส่หาเรื่องไม่ดีเลยนะ เอ้ย จะจัดการไงดีมันเนี่ย โอ้ยฆ่าทิ้งซะดีไหม เอาหมกป่าเลยไปเลย Feel you save is together is to need to ตั้นคิดสองคนมาทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้นะ ไม่หยุดตรงนั้นน่ะ คุณผู้ใหญ่บ้าน ฉันต้องคุยกับคุณทำไมคุณต้องทำอย่างนี้ด้วย คุณ ต้องหยุดเดี๋ยวนี้ Surrey Hotel เกี่ยวกับโรงแรม ได้ quest ใหม่ โอ้โห ไอช่างเด็กน้อยน่าเดียงสาฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่รู้ระบบนะระบบ สังคมนิยมทุนนายทุนของเรา เรารวยขนาดไหน Don't you believe Syrian Security think you someone แต่มีครั้งเดียว Can you make it different ไม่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  That's what is to get now keep that อ๋อเฮ้ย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  เฮ้ยภารกิจกูทำอะไรผิดวะ จู บูลลี่แกมันบูลลี่ผู้ใหญ่โคตรเลว Hotel Doom is a red is out land ต้องออกไปจากนี่ แกจะทำอะไรได้ฉัน มีเงินนะ เพราะว่าโรงแรมนี้ฉันจะทำเป็นธุรกิจแล้วเป็นของฉันคนเดียวแล้วเป็นธุรกิจอะไรมหาศาลยังไงล่ะ เดี๋ยวก่อนนะอะไรนะ ก็เป็นของฉันไง Photo of myself 555ไม่ พอเลย WE is gone to firm is vocal แกไปแล้วละ is hotel support because if fire of us โอเคเข้าใจแล้วโรงแรมนี้ very good I don't want you money ฉันไม่ต้องการเงินแกอีกต่อไปแล้ว อะไรนะ อะไรปะ ไม่ใช่วะ It's over มันจบแล้วขอโทษ แกจะหักหลังเราแล้วเหรอ It's gone it's worry Bye for now it's your total โอเคฉันขอโทษฉันเห็นเงินตัวเลขเยอะไปหน่อยฉันก็เลยตกใจนะ ตกใจไอ้สัตว์ I think the word is we got ฉันคิดว่ามันจะดีครับ เรานะแต่มันส่งผลเสียเลยฉันมันเป็นปัญหาใหญ่มาก Best check is the police โอเคฉันจะคุยกับตำรวจเองว่าฉันจะสารภาพทั้งหมด Will have many question โอเคสอบปากคำเรียบร้อย โอเคทุกคนฉัน my side ฉันบอกหมดทุกอย่างแล้ว I talk to like เกี่ยวกับทุกอย่างที่ว่าตั้งแต่แรก แต่โพโก้นั้น Hotel many of the that I should have it leave to you โพโค่นั้น on the run ก็รีบหนีไปเลยตำรวจมาอีกทีก็ไม่เห็นแล้ว Of the cow is social หยุดไม่ได้เหรอ I'm stopping down and และฉันขอยุติการเป็น ผู้ใหญ่บ้านณบัดเดี๋ยวนี้เป็นต้นไป I will take on action และฉันมีอย่างสุดท้ายที่ต้องทำ this หาผู้ใหญ่คนต่อไปอ๋อ I am not sure ฉันไม่ชัวร์หรอก long time ฉันก็เป็นมานานแล้วแหละแต่ฉันเห็นเงินไปมันก็ scaring is โอ้อ่านยาวว่ะแล้วฉันก็จะแสดงให้เห็นวิธีของฉันว่าฉันทำได้ If you all is very easy ฉันแล้วโคตรขอโทษเลย โดนจับว่ะ What need to live is still be is that โอเค เข้าใจแล้ว is well โอเค มันจบลงแล้ว We will attend this together fit โอเค โอเค คอนเสิร์ตกันเถอะ ใช่แล้ว That is no we will is safe เราช่วยกันไว้ เราช่วยหลังจากนั้น Please go home late tomorrow is better โอเค โอเค พยาบาลก็โดนจับฮะ ตึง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